เอ้าพี่ต้น
อ้าวหมวย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมาไงเนี่ย
พอดีว่าหนูอยากมากราบหลวงปู่ค่ะไม่เคยได้มีโอกาสมากราบเลย
รู้ได้ไง
ขอไว้ <laughs> พอดีว่ามาถ่ายงานนะคะก็เลยแวะมากราบหลวงปู่
ไปเดี๋ยวพี่พาเที่ยวเอง
เฮ้ยได้เลยขอใส่แมสก่อนนะ
เดี๋ยว เอ้ยมีพอดี
ไปเลยค่ะ
ไปกัน ขึ้นไปก่อน
ได้ค่ะ พี่ต้นมาที่นี่นานยังคะเนี่ย
ก็ตั้งแต่รุ่นพ่อ30 ปีที่แล้วอ่ะ
โอ้นานมากหนูยังไม่เกิดเลยนะคะเนี่ย พี่ต้นช่วยเล่าประวัติหลวงปู่เทพโลกอุดรให้หนูฟังได้ไหมคะ
ก็ประมาณนิดหน่อยเนาะ
อ่าฮะ
ท่านเป็นพระคณะธรรมทูต
อ่า
มาจากชมพูทวีปมาด้วยกัน5 องค์
อ่าฮะค่ะ
ก็มาในสมัยท่านพระเจ้าอโศกมหาราชแล้ว
อ๋อ ปกติพี่ต้นก็มาถือศีลที่นี่เลยไหมคะ
ใช่มาบ่อย
อืม ขนาดแดดร้อนยังไม่ร้อนเลยอ่ะ
ๆใช่ ข้างบนเนี่ยอากาศต่างจากข้างล่างมากตรงนี้ซึ่งจะเป็นที่มาสงบจิตสงบใจกัน
อ่า เป็นที่ฟอกอากาศไปในตัวด้วยนะคะเนี่ย
ฟอกตัวเองด้วย
<laughs>
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน
ได้ค่ะ อันนี้น้ำตกเหรอเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวพี่ถ่ายรูปให้
อุ้ยมีแอลกอฮอล์ด้วยเหรอคะ
ใช่เราต้อง
โอ้
ทำความสะอาด
ดีจังเลย
มือเราก่อน นี่วัดอุณหภูมิด้วยนะ
ได้ค่ะ อ่ะอุณหภูมิปกติ
นี่
เอามือปิดที่ตานิดนึงนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
หมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบนะคะ เรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ
อือหือ ขอบคุณค่ะ
เชิญค่ะ เชิญค่ะ
โหเสื้อสวยมากเลยค่ะ
นี่มาที่นี่เราต้องซื้อเป็นที่ระลึก
ได้เลยอันนั้นแขนยาวปะคะ
แขนยาว
ได้ค่ะ
หนูเอาแขนยาวค่ะ ไม่เหมือนใครดิ
ครับ
ใช่
ตัวเท่าไหร่ครับ
โห
350เอ้ยเพิ่งมาหรือเปล่าคะ
เพิ่งมาค่ะ
แม่ให้ฟรีเลยค่ะเป็นที่ระลึกค่ะ
เฮ้ย ขอบคุณค่ะ
เสียดายจังเลยไม่ได้มาครั้งแรกมาหลายครั้งแล้ว
อ่ะ ฝากเลยค่ะหนูใส่ให้คุณแม่เลย
อ่า
ใส่เลยค่ะใส่เลย
โอ้ยดีจังเลยอ่ะ
ก็
หนูจะขึ้นถ้ำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
แม่มีผ้าให้หนูเปลี่ยนค่ะ
อ๋ อ
เพราะแม่อนุญาตให้ใส่กางเกงขาสั้นค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
เออพี่ก็ลืมบอกเธอแล้วเนี่ย
ใช่ทำไมอ่ะ
แหม
ทำไมไม่บอกหนู
เราก็คุยกันมาซะเพลินเลย ขอบคุณนะครับ
ค่ะสาธุค่ะ
คร
สาธุค่ะ
ั บ
เชิญเลยค่ะ
มา
อ่ะ
ตามสบายเลยค่ะ
กระเป๋าขอบ คุณค่ะ อ่า
อ่ะ เราขึ้นถ้ำกันข้างบน
ก็สบายดีนะคะ
นั่นไงรูปหลวงปู่ เดี๋ยวเราขึ้นไปกราบองค์ท่านอยู่ในถ้ำ
ค่ะ อ๋อค่ะ สาธุ ตรงนี้ก็มองเห็นเขาเลยเหรอคะ
เห็นไหมหมอกกำลังมีเลย
อุ้ย
เป็นไง
สวยมากเลยค่ะนี่ ถ้ำจริงๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่เดี๋ยวเราเข้าไป
หนูไม่คิดเลยว่าหนูจะได้มีโอกาสมากราบหลวงปู่ใกล้ๆขนาดเนี้ยมาก่อนอะพี่รู้ไหมว่าหนูมีรูปหลวงปู่ ที่หัวนอนอะนานมากแล้วนะคือแม่เอามาให้ไว้ตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าก่อนมาเนี่ยหนูก็ไหว้หลวงปู่แบบขอให้หนูได้มากราบสักครั้งหนึ่ง
จริงเหรอ อืม
พี่เชื่อไหมว่าอยู่ดีๆอะแบบว่า หมวยมาถ่ายงานที่ชัยภูมิหน่อยหนูก็เลยเฮ้ย ดีจังอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยรีบรับเลยแล้วก็วันเนี้ยว่างหนูก็เลยรีบมาไหว้ปู่เลยอ่ะ
แสดงว่าเธอต้องมีสายบุญทางนี้แน่
อืมใช่ไหม
บ้านพี่ก็เหมือนกัน บ้านพี่ก็มีรูปของหลวงปู่เมื่อ30 ปีที่แล้วก็มีรูปหลวงปู่แล้ว
โหนานมาก
จากนี้จะไปไหนต่อ
วันเนี้ยค่ะวันนี้ก็ไม่มีที่ไปแล้วค่ะว่าง
โอ้โหอย่างนี้โชคดีเลย วันนี้พี่จะพาไปเที่ยวงานบุญกระทูบที่หนองบัวแดงกัน
อืม เฮ้ยไปค่ะ แล้วบุญกระทูบคืออะไรพี่
อืม เดี๋ยวจะพาไปดู แล้วก็ ถ้าโชคดีนะ เราอาจจะได้ช่วยเขาทำต้นกระทูบกัน
โอ้ดีเลยงานมีพรุ่งนี้เลยเอ้ยงานมีวันนี้
วันนี้สิ
อ๋องานมีวันนี้ดีค่ะเพราะพรุ่งนี้หนูมีถ่ายงาน ได้หนูลาหลวงปู่เลยดีกว่า
<laughs> เฮ้ยจะรีบเลยขนาดนั้น
ฮะ <laughs> เดี๋ยวไปไม่ทันงานพี่
อ่ะไปงั้นกลับหลวงปู่ มาถึงแล้วบ้านลาดวังม่วง
อืมค่ะ
บ้านเนี้ยเขาทำต้นกระทูบกัน
โอ้ย ดีเลย
อยากเห็นไหม
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูชาวบ้านเขาทำต้นกระทูบกันเนาะ
ได้ค่ะดีนะเนี่ยที่เราแวะเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
โอ้ยนี่พี่ใส่สีของอำเภอหนองบัวแดงมาเลย
อ๋ออันนี้เป็นเอกลักษณ์เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะนี่สีอำเภอหนองบัวแดง
อ๋อ เฮ้ยนี่ไงพี่ต้นใช่ไหมเนี่ย
ถึงแล้วถึงแล้ว สวัสดีครับผู้ใหญ่เอ็นตาครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่น้องหมวยครับ
สวัสดีค่ะ เชิญค่ะเชิญวันนี้เรามา ทำกระทูบกันค่ะ
อ๋อค่ะได้เลย
ครับ ดีเลยพอดีเลย
ทำได้ใช่ไหมคะ
ทำได้ค่ะ
ครับ
โอ้ยดีจังเลยค่ะ
ทำได้
แม่คะต้นกระทูบเนี่ยคืออะไรคะจริงๆแล้วอะ
ก็จะเป็นธูปไหว้พระนี่แหละค่ะ สมัยก่อนนะคะ เราไม่มีธูปเหมือนในปัจจุบัน
ค่ะ อือฮะ
ชาวบ้านก็จะใช้สมุนไพรที่มีกลิ่นหอม
อ๋อ
ตามท้องไร่ท้องนาในหมู่บ้านของเรา แล้วก็เอามา ทำในการนึ่งตากแล้วก็บดให้ละเอียดแล้วก็มาห่อด้วยกระดาษกระดาษปอสาจะจุดบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวันออกพรรษา
อืมค่ะ อืม อ๋อต้องเป็นอันนี้คือธูปสมัยก่อนคืออย่างนี้เลยเหรอคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อ๋อหนูไม่เคยเห็นเลยอะ
คือ ชาวบ้านชาวอีสานเราเนี่ยนะคะ มีความเชื่อความศรัทธาในสัมมาสัมพุทธเจ้า
ค่ะ
ก็คือพระพุทธเจ้าเนี่ยทรงขึ้นไปบนสวรรค์ในช่วง3ไตรมาสในช่วงเข้าพรรษา
อืม
พอจะเสด็จลงมาในช่วงออกพรรษา ชาวบ้านก็อยากหาอะไรที่มาจุดเพื่อบูชา
ค่ะ อืม
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ก็คือสมัยก่อนเลยคือเป็นพวงแบบนี้ที่ไม่ใช่เป็นแท่งเหมือนสมัยนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
อันนี้คือธูปโบราณเลยเหรอคะ
ธูปโบราณค่ะ
อ
แล้วก็จะขึ้นเป็นต้นสูงใหญ่
๋อ
แล้วก็จะไปรวมกันจุดที่วัดในวัน 14 ค่ำ 15 ค่ำในวันออกพรรษา จุดแล้วก็จะเเป็นควันพวยพุ่งขึ้นบนสวรรค์
อ๋อ
เพื่อจุดบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะโอ้ยหนูดีใจจังเลยหนูได้มาวันนี้นะคะ
ค่ะ
หมวย
นี่ไง
หมวย
อ่ะ
พี่ต้องเข้าไปในเมืองแล้วอ่ะ เข้าไปในจังหวัดด้วยแล้วก็ไม่ได้กลับมาแห่ด้วย
อืม เอา
ทำไงดีอ่ะ
โอ้ยหนู
ไปกับพี่เถอะ
ไหนๆก็มาแล้วว่าหนูอยากแห่อะ
อยากอยู่แห่เหรอ
อือหือ
เอาไงดีอ่ะ แม่ผู้ใหญ่ครับ
ค่ะ
น้องสาวผมเขาอยากจะแห่ต้นกระทูบด้วยเนี่ย
ต้องอยู่ทำบุญก่อนค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นห่วงไม่ต้องห่วงค่ะ
พอดีผมติดธุระในจังหวัด ครับผมติดธุระในจังหวัดพอดีเลย
ค่ะ ค่ะ
ฝากดูแลน้องด้วยได้ไหม
ได้ค่ะ
น้องผมไม่ดื้อหรอก
<laughs> จะดูแลอย่างดีเลยค่ะ <laughs> ค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ
ะค่ะ
แล้วจะกลับมารับ
นี่ดีค่ะ
ดื้อนะ
ฮะ
โอเคครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับบ๊าย
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
บายแล้วเจอกัน
ได้ค่ะ สบายหนูแหละ
ท่านนายกสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับแม่ผู้ใหญ่
เชิญท่านนายกมาร่วมแห่กระทูบด้วยกันค่ะ
ครับผมยินดีครับ
น้องหมวยมานี่เร็ว
ค่ะ อ๋อค่ะ
นี่ท่านนายกเทศมนตรีตำบลหนองบัวแดงค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
ท่านจะมาแห่กระทูบกับเราค่ะ
ครับสวัสดีลูก
ค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ครับด้วยความยินดีครับ
หนูให้หนึ่งไม้เลยค่ะ
อ๋อขอบใจมากลูก
เชิญค่ะ
แม่ผู้ใหญ่ครับผมจะต้องขอตัวก่อนละพอดีมีภารกิจจะต้องลงพื้นที่ไปดูแลประชาชนสักหน่อย
อ๋อค่ะ
ครับผมน้องหมวยคุณพ่อจะกลับก่อนนะลูก
ค่ะ อืมค่ะ
พอดีมีภารกิจทำตั้งหลายอย่าง
อืม
อ้าวคุณพ่อขออนุโมทนาบุญด้วยนะลูกนะ
สาธุค่ะ
มาเที่ยวครั้งนี้ก็ขอให้ได้บุญกลับบ้านเยอะๆนะครับ
อืมขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม แม่ๆครับผมกลับก่อนนะสวัสดีครับเดี๋ยววันหลังจะมาเยี่ยมใหม่นะ
ค่ะ
ไปค่ะต่อไป เราทำอะไรต่อคะ
เราไปจุดกระทูบกัน
อ๋อจุดกระทูบแล้วเหรอคะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างลูกมาเที่ยวบุญกระทูบที่หนองบัวแดงค่ะ
สนุกมากเลยค่ะแม่หนูไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยจริงๆเลยนะคะ
อ๋อ ค่ะแล้วจะมีงานบุญกระทูบประจำปีที่ในตัวอำเภอเชิญน้องหมวยมาเที่ยวด้วยนะคะ
พรุ่งนี้เหรอคะแม่
ค่ะ
โอ้พรุ่งนี้เสียดายจังหนูมีถ่ายงาน แต่ไม่เป็นไรค่ะปีหน้ามีใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
หนูสัญญาว่าหนูจะมาหาแม่ใหม่นะคะ
อืม <laughs> ถ้างั้นก็ขอให้น้องหมวยเดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะมีโอกาสก็มาเยี่ยมพวกเรา
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะกดหน่อย
ค่ะอืม
<laughs>